พี่น้องนอนกอดคอกันน่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมน้องเต้าหู้กับน้องชาบูค่ะ นอนกอดคอกันน่ารักมากๆค่ะน่ารักมากๆนี่เต้าอ้วน เต้าหู้ค่ะ อ้วน น่ารักมากๆลูกน่ารักมากๆรักกันรักกันพี่น้องรักกันค่ะ พี่น้องรักกันรักกันนอนกอดคอ นอนกอดคอกันไว้รักกันรักกันค่ะรักกันค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ นี่ค่ะแผลที่เคยบอกนี่ค่ะขนขึ้นแล้วค่ะ อุ๊ยขออภัยค่ะขออภัยนะคะที่รบกวน ขออภัยนะคะกำลังหลับสบายเลย พี่น้องกอดคอกันหลับสบายเลยค่ะ ตอนนี้น้องอายุได้เก้าเดือนกว่าๆแล้วค่ะคุณผู้ชม เก้าเดือนกว่าแล้วค่ะ น้องเต้าหู้อันนี้น้องชาบูค่ะน้องชาบู ตอนนั้นที่ ที่แม่บอกว่าน้องถูกถูกยิงแล้วเป็นแผลตรงเนี้ยค่ะเป็นรูตรงเนี้ยค่ะ ที่ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมก็คือใช้น้ำเกลือล้าง น้ำเกลือล้างแผลแล้วก็ สองอาทิตย์แผลก็แห้งสนิทค่ะ ตอนนี้ก็ขนเริ่มขึ้นแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะเอาความน่ารักของน้องเต้าหู้น้องชาบู Cat Channel มาฝากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณผู้ชม